ซึ่งก็ตอนนี้ตลาดมันมีเยอะไหมครับ
ตลาดถ่านกะลานี่ครับถ่านนี่มันจะมีอยู่หลายประเภทนะครับประเภทลูกคลึงก็เรียกประเภทเอาไอ้ถ่านฟืน มาผสมกับ ถ่านกะลา50 50คือถ่านฟืน50ถ่านกะลา50อันนั้นคือราคานะ ถ้าว่าถ่าน กะลา30ถ่านฟืน70กันนั่นก็คือราคานะแต่กับผมนี่ผมเด่นเรื่องถ่านกะลานี่ครับ100%ไม่ผสม ถ่านไม้ฟืนไม่ผสมขี้ถ่านอื่นอันนี้มันตลาดนึงกับปลอตัวนี้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรงแรมใหญ่ๆโรงแรมห้าดาวอะไรแบบนี้ครับเพราะว่า ตัวนี้มาตรฐานในการเผาเราเผาถ่านไม่ดิบขาความชื้นก็น้อยขาคาร์บอนมันจะสูงเพราะฉะนั้นพอเราเอามาอัดแทงแล้วนี่ครับตัวนี้มันจะใช้เวลาในการเผาไม้ในการนุ่งต้มในการปิ้งย่างนี่ครับประมาณ5 ชั่วโมงครับตัวนี้ครับ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเสร็จแล้ว เก็บถ่านตัวนี้มาใส่ถ้าเราหลังจากหาปิ้งย่างรุ่งต้มแล้วเอาตัวนี้มาใส่ในภาชนะที่เราเก็บถ่าน ครั้งที่สองเราก็เอาไปใช้ได้แล้ว
ซึ่งคือตลาดยังต้องการอีกมากไหมครับถ่านประเภทนี้
คือประเภทนี้ผมว่าตลาดประเภทนึงต้องการมากนะครับถ้าไปเลยเรื่องของพลังงานกระแสหลักพวกพลังงานฟอสซิลนี่ครับมันจะนึ่ง ก็คือเหมือนแก๊สตัวนี้ทั้งหนึ่ง400 วัตต์400เท่าไร460 70ถึงอันนี้กิโลขนาดนี้ นะครับเราไปใช้ ถึงเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะอะไรต่ออะไรเหล่าเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนโลกร้อนอะไรเหล่า
อือฮึ
นะครับมัน
ตัวนี้ช่วยได้ครับ
ตัวนี้ช่วยได้พอสมควรครับเรามันไม่มีฟันมันไม่มี ฟันที่มันเป็นคาร์บอนออกมามากมายครับ
ถ่านแบบนี้เหมาะสำหรับธุรกิจประเภทไหนมั้ง
ท่านได้มีการเหมาะสำหรับธุรกิจพวกโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็พวกธุรกิจพวกปิ้งย่างหมูกระทะอะไรพวกนี้ครับคือโรงแรมรีสอร์ทเขาก็มีปิ้งย่างเลยครับปิ้งย่างเพราะตัวนี้ถ้าว่าไปใช้โรงแรมคือมันจะไม่มีคือมันไม่มีฟันนะที่ย่างมันจะลด
อืม
ต้นทุนของเขาได้กับพลังงานเช่นเขาใช้พลังงานกระแสหลักเช่นใช้แก๊สใช้ไฟฟ้า อะไรพวกนี้มันจะแพงว่าไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วมันใช้ถึงระยะในการเผาไหม้นี่ครับประมาณ5 ชั่วโมงเปรียบเทียบ พอดีเปรียบเทียบถ่านนี่ครับถ่านนี้ถ้าว่าเราใช้กับหม้อไฟฟ้า700
อือฮึ
วัตต์นี่ครับประมาณ20 นาทีต่อหม้อดีด
อ่าฮะครับ
ใช่ไหมประมาณ20 นาทีหม้อดีดถึงนี้20 นาทีนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 3 บาท
อ่าฮะครับ
นะครับถึง3 บาทเรา หุ้งได้อย่างเดียว3 บาทนะครับหุ้งได้อย่างเดียว
อืม
หลังจากนั้นในการแกงเราก็ต้องใช้แก๊สเรา แต่นี่วิธีการของมันถ้าเราไปหุ้งต้มใช่ไหมวิธีการของมันง่ายๆก็คือหนึ่ง เราต้องหุ้งเราต้อง ทำแกงก่อนปัด ต้มไรก่อนนะครับพอหลังจากนั้น
อือฮึ
เราก็ไปทำไรครับพอหลังจากนั้นเราก็ไป หุงข้าวเพราะ ถ้าว่าเราหุงข้าวก่อน เราต้องขีบถ่านนี้ออกไปใส่เพราะข้าวกับอุ้งกับถ่านนี่ครับมันจะดง มันจะดงหม้อก็อย่าดงหม้อใช่ไหม
อือฮึ ครับ
ดงหม้อให้ข้าวทุก นะครับแต่ว่าเอาแกงเอาพัดเอาแกงจืดได้มาทำโตเพราะฉะนั้นถ้าเรา อุ้งข้าวล่างเผือนนะครับเราขีบถ่านวันนี้ปุ๊บ
อ่าฮะ
นี่คือกระบวนการเดียวคือจบ แต่ถ้าว่าใช้พลังงานกระแสหลักก็คือหนึ่งเราใช้เสียบหม้อ3 บาท วันหนึ่งเราเสียบ ช่องอุ่น เช้ากับเย็น6 บาทสมมติใช่ไหม6 บาทถึงยังแก๊สแล้ว
ครับ
แต่แก๊สที่เราเอาไปแกงเราไปทำพัดทำจืดแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ไอ้นี่กระบวนการของมันเหมือนว่าท่าน1
ครับ
กิโล 1 กิโลโลที่8 บาทเราใช้เพียงประมาณครึ่งกิโล ครึ่งกิโลก็9 บาท9 บาท9 บาทนี่คือแสดงว่ากระบวนการของมันก็คือตั้งแต่ แกงต้มพัดกลุ่มมาไปถึงหุงข้าวกระบวนการเดียวจบ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้ได้ช่องครั้ง
อืม
นะครับครั้งละ5 ชั่วโมง ครั้งที่ช่องนี้ไม่ต่ำกว่าช่องชั่วโมง
อืม
นะครับนี่คือความแตกต่างถึงอีกอย่างแล้วก็เรื่องของมลภาวะเรื่องของมลพิษได้ต่างๆนะครับถ้าเราใช้พวกพลังงานฟอสซิลพวกพลังงานกระแสหลักพวกนู้นมันจะเกิด ได้ก็สภาวะโลกร้อนได้ไปเนี่ยเพราะว่าที่มาของไฟฟ้ามันจะมาจะได้ครับมาจากแก๊ส มาจากพวกถ่านหิน
อ่าฮะ
อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ที่มาของแก๊สได้พวกนี้ครับ
อืม ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ